หมดปัญหาโฆษณากวนใจ ผมขอแนะนำบริการ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท แบบรายเดือน หกสิบเก้า บาท ดูได้ทั้ง YouTube และ Netflix สมัครง่ายมากแค่แอดไลน์ไปที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลย เรามีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คน มีบริการแจ้งเตือนต่ออายุอัตโนมัติ ต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม แอท ดัก พี เอ็ม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูสารพันเรื่องราวความน่าพิศวงของเอเลี่ยนและความคืบหน้าของการค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวในปี สองพันยี่สิบสาม ของเรานี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับปรากฏการณ์ประหลาดอย่างจานบินหรือ ยู เอฟ โอ นะครับซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาจากนอกโลกที่แปลว่าวัตถุล่องลอยลึกลับอยู่บนท้องฟ้านะครับซึ่งเคยปรากฏให้พบเห็นมาแล้วทั่วโลกและแน่นอนนะครับว่าไม่เว้นแม้แต่ในประเทศไทยบ้านเราแม้แต่กระทั่งภาพจากกองทัพสหรัฐอเมริกาครั้งล่าสุดยังอ้างว่าพวกเขาสามารถจับวัตถุบางอย่างที่ลอยปริศนาอยู่บนฟ้าได้ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะฮะว่าความเป็นจริงแล้วนั้นมันคืออะไรกันแน่ไอ้ที่เราเห็นที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าและเราก็ไม่อาจปฏิเสธความเป็นไปได้นะครับที่มันอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวตัวจริงก็เป็นได้ฮะคุณผู้ชมหรือแม้แต่จุลชีพตัวจิ๋วที่อาจจะอยู่ในมหาสมุทรหรือชั้นบรรยากาศของต่างดาวล้วนเป็นเรื่องราวที่ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจและติดตามกันมาโดยตลอดและในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับข่าวคราวเกี่ยวกับการค้นหาความจริงในเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะเป็นยังไงนั้นนะครับเราไปฟังกันเลยดีกว่าเริ่มมาจากเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนี้นะครับคุณผู้ชมกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เปิดเผยรายงานการพบเห็น ยู เอฟ โอ นะครับมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครั้งระหว่างปี สองพันสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับโดยยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการพบเห็นวัตถุของจริงไม่ใช่ภาพลวงตาแต่อย่างใดแต่ก็ไม่มีครั้งใดเลยที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับยานบินของมนุษย์ต่างดาวส่วนกล้องโทรทัศน์วิทยุอาเรซิโบซึ่งตั้งอยู่ที่เปอร์โตริโกและเป็นอุปกรณ์หลักในการค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวขององค์กรเซติอันโด่งดังนั้นเกิดความเสียหายอย่างหนักจนไม่อาจซ่อมแซมได้และถึงขั้นต้องทุบทิ้งหลังจากใช้งานมานานหลายสิบปีแต่อุปสรรคเหล่านี้ก็ไม่สามารถจะขัดขวางความก้าวหน้าใหม่ๆทางดาราศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นได้ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งอาจจะนำเราไปสู่การค้นพบเอเลี่ยนตัวจริงในอนาคตก็เป็นได้และก็มีนักวิทยาศาสตร์บางคนนะครับสันนิษฐานว่าเอเลี่ยนเนี่ยอาจจะติดตั้งโครงสร้างยักษ์ใหญ่ที่ดึงพลังงานจากหลุมดำมาใช้โดยนักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในไต้หวันได้เสนอวิธีการใหม่ที่อาจจะช่วยให้พบร่องรอยของเอเลี่ยนที่มีอารยธรรมและเทคโนโลยีในระดับสูงผ่านการมองโครงสร้างยักษ์ที่มีชื่อว่าไดสันสเฟียร์ที่เอเลี่ยนเนี่ยอาจจะสร้างไว้รอบหลุมดำเพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานมหาศาลไปใช้ โดยพวกเขานะครับตั้งสมมติฐานว่ามนุษย์ต่างดาวที่มีอารยธรรมและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในระดับสูงน่าจะติดตั้งโครงสร้างยักษ์แบบไดสันสเฟียร์รอบแหล่งพลังงานต่างๆในจักรวาลโดยอารยธรรมต่างดาวที่อยู่ในระดับสูงอาจจะต้องใช้พลังงานมากกว่าที่ได้จากดาวฤกษ์ของตนเองซึ่งทำให้หลุมดำนะครับเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจในการค้นหาร่องรอยของเอเลี่ยนและการที่พบหลุมดำปลดปล่อยพลังงานอันมหาศาลเป็นครั้งคราวไม่ว่าจะเป็นทั้งแสงสว่างและความร้อนหลายล้านองศาเซลเซียสจากจานพอกพูนมวลรวมไปถึงการปะทุไอพ่นเป็นลำไลออนความเร็วสูงเกือบเท่าแสงทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถตรวจพบรังสีอินฟราเรดที่มีเอกลักษณ์พิเศษได้หากเอเลี่ยนมาสร้างไดสันสเฟียร์เพื่อเก็บเกี่ยวและแปลงพลังงานจากหลุมดำไปใช้จริงซึ่งดาวเคราะห์นะครับน่าจะเป็นทำเลที่ดีที่สุด ยี่สิบเก้า ดวงที่เอเลี่ยนนะครับอาจจะใช้สังเกตการโลกในเมื่อมนุษย์นะครับยังค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอย่างมนุษย์ต่างดาวแล้วพวกเขาก็น่าจะกำลังจับจ้องมองโลกของเราอยู่เหมือนกันใช่ไหมและนี่เพื่อไขคำตอบในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมทีมนักดาราศาสตร์จากหลายสถาบันของสหรัฐเนี่ยก็ได้ลงมือวิเคราะห์ฐานข้อมูลดวงดาวจำนวนมหาศาลที่มีอยู่ในปัจจุบันและผลปรากฏว่าทำเลทองที่มนุษย์ต่างดาวเนี่ยอาจจะใช้แอบมองโลกได้อย่างชัดเจนอยู่บนดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะถึง ยี่สิบเก้า ดวงซึ่งดาวเคราะห์เหล่านี้นะครับมีสภาพเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นับว่าอยู่ในตำแหน่งเหมาะเจาะที่สุดสำหรับการดักฟังสัญญาณวิทยุจากโลกรวมทั้งเหมาะต่อการเฝ้าสังเกตการปรากฏการณ์ทรานซิสขณะที่โลกโคจรผ่านดวงอาทิตย์ได้อย่างชัดเจนที่สุดโดยไม่มีสิ่งใดมากีดขวางซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับจะทำให้สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของดาวเคราะห์โลกรวมทั้งทราบถึงข้อมูลอื่นๆเช่นองค์กรของชั้นบรรยากาศแร่ธาตุและร่องรอยของสิ่งมีชีวิตบนโลก และนี่ก็คือตัวอย่างของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่อยู่ในทำเลทองสำหรับการเฝ้าจับตาดูโลกของเราหนึ่งในนั้นคือดาวเคราะห์คล้ายโลกในระบบดวงดาวแคระแดงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวสาวพรหมจารีที่อยู่ห่างจากโลกเพียง สิบเอ็ด ปีแสงรวมไปถึงดาวเคราะห์แบบใหม่ที่ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตได้ซึ่งจากรายงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสารชื่อดังแห่งหนึ่งเมื่อเดือนสิงหาคมของปีที่ผ่านมานะครับพบว่าอาจจะมีดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะอยู่อีกประเภทหนึ่งซึ่งสามารถจะเรียกได้ว่าดาวไฮซินเพราะมีแหล่งน้ำเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่และมีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบหลักของชั้นบรรยากาศโดยสภาพแวดล้อมของดาวไฮซินนับว่าคล้ายคลึงกับปล่องน้ำร้อนที่บริเวณก้นมหาสมุทรของโลกอย่างมากซึ่งสภาพแวดล้อมแบบสุดขั้วเช่นนี้นะครับก็ยังสามารถเป็นแหล่งกำเนิดและที่อยู่อาศัยของจุลชีพบางชนิดบนโลกได้ทำให้น่าสงสัยนะครับว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่คล้ายคลึงอยู่บนดาวเคราะห์แบบไฮซินซึ่งน่าจะมีอยู่เป็นจำนวนมากในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะฮะคุณผู้ชมอีกทั้งนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์นะครับยังลุ้นพบสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์เอนเซเดลัสของดาวเสาร์โดยก๊าซมีเทนนะครับที่พบในไอน้ำร้อนที่พวยพุ่งขึ้นมาจากมหาสมุทรใต้ผืนน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกของดวงจันทร์เอนเซลาดัสของดาวเสาร์อาจจะเป็นร่องรอยบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตก็เป็นได้โดยผลจากการตรวจสอบตัวอย่างละอองน้ำซึ่งยานแคสซินีขององค์กรนาซา ก็สามารถเก็บมาได้จากห้วงอวกาศเหนือขั้วใต้ของเอนเซลาดัสเมื่อหลายปีก่อน พบว่ามีก๊าซมีเทนปะปนอยู่ในปริมาณที่เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นผลผลิตของสิ่งมีชีวิต ซึ่งทีมนักวิจัยขององค์กรนาซานะครับได้นำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาตรวจสอบกับแบบจำลองคอมพิวเตอร์อีกครั้ง จนพบว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่จุลชีพต่างดาวในมหาสมุทรของเอนเซลาดัสอาจกินแร่ธาตุอย่างไฮโดรเจนเข้าไป แล้วก็ขับถ่ายหรือผายลมออกมาเป็นก๊าซมีเทนนะฮะคุณผู้ชม รวมไปถึงยังมีเหตุการณ์นะครับและเป็นประสบการณ์ที่ถูกเอเลี่ยนลักพาตัว อาจจะเป็นความฝันแบบรู้ตัวบางส่วน โดยเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่งนะครับที่ถูกเล่าขานกันมาจากปากต่อปากของคนจำนวนไม่น้อยทั่วโลกนะฮะคุณผู้ชม นั่นก็คือประสบการณ์ถูกเอเลี่ยนลักพาตัวไปพูดคุยด้วยนะฮะหรือจะพูดง่ายๆก็คือถูกลักพาตัวไปเพื่อไปทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับศูนย์วิจัย พี อาร์ ซี ของรัสเซียได้ทำการทดลองซึ่งสามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าประสบการณ์ถูกเอเลี่ยนลักพาตัวนั้นที่แท้ก็คือการฝันแบบรู้ตัวว่าฝันอยู่ มากกว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาวของจริง และจากทีมผู้วิจัยนะครับอธิบายว่าความรู้สึกหวาดกลัวสุดขีด ซึ่งน่าจะเป็นอัมพาตชั่วคราวขณะฝันถึงเอเลี่ยนนั้นรุนแรงมาก จนทำให้เส้นแบ่งระหว่างความฝันและความเป็นจริงเลือนหายไป แต่สำหรับคนกลุ่มนี้แล้ว ประสบการณ์ถูกเอเลี่ยนลักพาตัวนั้นเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน เพียงแค่พวกเขาไม่รู้จะอธิบายออกมาให้ผู้อื่นเชื่อได้อย่างไรเท่านั้นเอง ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูหลักฐานและความเชื่อนะครับว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นมีอยู่จริง ซึ่งก็มีข่าวคราวออกมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่านี่อาจจะเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวศุกร์ซึ่งแม้จะเป็นแค่กลุ่มแบคทีเรีย แต่นี่ก็หมายความว่าเป็นไปได้ที่นอกโลกนั้นจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่ และทำให้เรามีความหวังนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะค้นพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ทรงภูมิปัญญา หรือมนุษย์ต่างดาวนั่นเอง แต่นี่นะครับก็ไม่ใช่ครั้งแรกเลย ที่มีการค้นพบว่ามีหลักฐานจากนอกโลกของเราอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ แต่ทั่วทุกมุมโลกเนี่ยล้วนเคยมีหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นอาจจะมีอยู่จริง ทั้งความเชื่อที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ และเหตุการณ์ลึกลับที่มนุษย์บนโลกเคยพบเจอกับตัวเองมาแล้ว ไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชม และที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะครับคือสิ่งปลูกสร้างลึกลับนะฮะคุณผู้ชม จากประติมากรรมสิ่งปลูกสร้างสุดอัศจรรย์ต่างๆจากทั่วโลก ซึ่งมีอยู่หลายชิ้นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นการก่อสร้างที่ล้ำหน้าเมื่อเทียบกับกาลเวลาในประวัติศาสตร์ตอนที่มันถูกสร้างขึ้นมา ถึงขั้นไม่น่าจะสามารถสร้างขึ้นมาได้ในยุคนั้นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นพีระมิดกีซาลานเส้นนัสคารวมไปถึงรูปปั้นโมไอบนเกาะอีสเตอร์ และยังมีสถานที่อื่นๆนะครับที่ทำให้ผู้คนมากมายเนี่ยยังเชื่อกันว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นมีอยู่จริงและพวกเขาก็ยังเคยมาเยือนโลกของเรามาแล้วอีกด้วย ส่วนนี้นะครับเรียกว่า Crop Circle หรือวงธัญพืชที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดี ด้วยชื่อเสียงอันโด่งดังของลวดลายประหลาดที่เกิดขึ้นในทุ่งเกษตรกรรมของต่างประเทศ ซึ่งแม้แต่ในปัจจุบันนะครับมันยังถูกสร้างขึ้นง่ายๆ ด้วยน้ำมือคน แถมยังมีนักต้มตุ๋นหลายคนนะครับออกมาบอกว่านี่เป็นฝีมือของพวกเขาตั้งแต่แรก แต่ Crop Circle นั้นนะครับถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันห หกร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วล่ะครับคุณผู้ชม ซึ่งยากมากที่จะเกิดจากฝีมือคนในยุคนั้นนะฮะทำให้เราเนี่ยไม่อาจจะละทิ้งความคิดนี้ไปได้ว่านี่อาจจะเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวจริงๆก็เป็นได้ และยังมีเสียงประหลาดจากนอกโลกนะครับคุณผู้ชม เรื่องนี้เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยนะครับว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะครับตรวจเจอสัญญาณวิทยุแบบฉับพลันที่เรียกกันว่า Fast Audio Burst นะครับหรือ เอฟ บี อาร์ ที่ถูกส่งมาจากอวกาศที่ห่างออกไปราว หนึ่งพันห้าร้อย ล้านปีแสง โดยมีทฤษฎีนะครับที่อธิบายถึงที่มาของสัญญาณที่ว่านี้ทั้งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆในอวกาศเสียงของหลุมดำและหนึ่งในนั้นก็คือมันเป็นการส่งสัญญาณมาจากมนุษย์ต่างดาวนั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่งหลายคนนะครับน่าจะรู้จัก Area ห้าสิบเอ็ด โดยชื่อนี้เนี่ยหลายคนคงได้ยินมาแล้วใช่ไหมฮะเพราะความโด่งดังของสถานที่ที่ลึกลับสุดยอดในสหรัฐอเมริกาและถึงแม้ว่าสถานที่ตั้งนี้จะถูกเปิดเผยไปทั่วโลกแล้วแต่ความจริงที่ว่าฐานที่มั่นนี้นะครับมีขึ้นเพื่ออะไรกันแน่ด้านในทำงานเกี่ยวกับอะไรซึ่งก็ยังเป็นปริศนาที่เรียกได้ว่าลึกลับอยู่รวมถึงเหตุการณ์ที่พบวัตถุลอยฟ้าลึกลับในบริเวณนั้นนะครับเกิดขึ้นบ่อยมากจึงไม่น่าแปลกใจเลยถ้าหากเราจะคิดว่าด้านในนั้นพวกเขากำลังทำงานที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวอยู่ก็เป็นได้